โอ้โห ท่านผู้ชม สาลีบ่เป็นตากินแล้ว <laughs> เอาลีกินบ่ โอ้ เป็นหยัง
ส้ม
โอ้ แซ่บก็ <laughs> กินบ่ <laughs> โอ้โห ถือว่าบ่ทันเต็มดีเท่าเนาะ แต่ก็โอเค โอ้ย มือเปื้อนขนาดพี่น้องเอ้ย ล้ม ได้กินหมดสุคนแล้วเด้บัดนี้ โอ้ เด้ท่านผู้ชมนี่ มาเม็ดเริ่มใหญ่แล้ว แต่ว่าบ่ตึงดีเท่าเนาะ เตรียมประมาณ
โอ้ ลูกเป็นยุง
โอ้ เนาะ สบายดีท่านผู้ชม สบายดี ตอนนี้บ่าวบุญนำก็ออกมาจากห้วยเมียงมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย หัวหลังตั้งไทยพี่น้องเอ้ย ไปนำเอาลูกชายยงและลูกสาวเต่า พิเศษเนาะ ก็คือมีข่าวดี น้องเหี่ยวกลับมาบ้านนำบ่าวบุญนำแล้วเด้อ หรือว่าน้องเหี่ยว หรือว่าน้องห้อยเนาะ โดย ไปเบิ่งกันเนาะ อุ้ย อันนี้เป็นผู้ใดนี่น่ะ ลูกชื่อหยัง ลูกชื่อเต้าแม่นบ่ โดย พี่เห็นบ่ ลูกสาวเต้า เอาค่อยย่างเด้อลูกเด้อ โอ้ เก่งขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ เก่งหลาย เก่งหลาย สาวเต้านี่เนาะ นี่ อุ้ย อุ้ย ดีนี่แหละ ไปลูกไป ย่าง <laughs> สำเร็จพี่น้องเอ้ย พู้น อายงเอ้ย ถ่ายอีพ่อได้ลูก อีพ่อให้ FC เบิ่งได้
กว้าง
แม่ เดี๋ยวค่อยย่างเด้อ มื่น มื่น โดย ลูกเจ็บเนอะ แน่ น้องห้อยเจ็บ น้องห้อยมาแล้วเด้อ มาอยู่นำบ่าวบุญนำแล้ว เพิ่นว่าขึ้นฮอด อายง สบายดีเด้อลูก สบายดีเด้อ เอ้ย สบายดี อุ้ย สบายดี ห้อย อันลูก สบายดี เต้า สบายดีแล้วลูก
สบายดี
โอเค เดินทางค่อยย่างเด้อ โอ้ ทางมื่นก็ลูก ค่อยเด้อ โอ้ย โอ้ย โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย ฝนตกหมดคืน ลูกค่อยเด้อ น้องลมเด้อ จังซี่แหละ พากันอยากเข้าไปอยู่ปูอยู่ป่านะพ่อลุงน่ะ โอ้ เนาะ นี่ โตโดโดโด ความสั่นพี่น้องเอ้ย มื่นกับปานนั้น หาใส่เกิบแทบบ่ได้แหละ เกิบพลาดพลืดพลาดละ เฮ็ดจะได้ลูกจีมอมได้เหรอฮะ สิลงได้บ่นี่ หาฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ บ่าวบุญนำไปนำเอาพี่น้องเผ่าตองเหลืองกลับมาเรียบร้อยแล้วเด้อ
แม่นกของเฮาเด้อ
แม่นกของเฮาเด้อ เพิ่นว่าเนาะ เด็กๆเดินเก่งจังเลย โดยแม่ละ โอ้ บ่าวบุญนำลม บ่จักเทื่อแหละเนาะ ใส่เกิบบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกิบแล้วมื่น บ่ได้ เต้าบ่ได้ ผู้อื่นได้เนาะ <laughs> เต้าว่าบ่ได้ เต้าว่า <laughs> คอยเด้อลูกเด้อ
ค่อยแด
โดย
พ่อกวาง
โดย
พ่อกวางบ่มี
กวาง แสดงกวาง อันนี้นะเนี่ย เอานะท่านผู้ชมเนาะบ่าวบุญนำจะขออันไลฟ์สดเพียงส่ำนี้เด้อบอกเล่ากระซิบกัน พี่น้องเนาะถือว่าพบกันการเคลื่อนไหวและการเดินทางมาจากหมู่บ้านว่าจะหมู่บ้านเมืองนั้นจะเป็นจังไดเนาะว่า อยู่กลางป่าพี่น้องเอ้ยกลางป่ากลางเขา อู้อยู่ดงเลิกพี่น้องเอ้ยก็จะไปฮอดเขาเจ้าเนาะแม่นฟ้าเข้าไปติดตามทางช่อง YouTube BN สาวลาวเด้อ ถือว่าเกือบตายพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญนำก็ได้ นำเขาเจ้ามาได้หมดทุกคนแล้วบัดนี้บ่ให้ไปเด็ดขาดบัดนี้นะ เนาะ คุณ ติดตามทางช่อง YouTube ว่าแม่
ตาม ช่องทูบเด้อ
โดย BN สาวลาวเด้อ
เบียดซาลาวเด้อ
โดยท่านผู้ชมบ่าวบุญนำขอจะขอจบคลิปส่ำนี้เนาะ ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าได้นำเอาพี่น้องเผ่าตองเหลืองออกจากอันป่าลึกพี่น้องเอ้ยออกมาสู่สังคมภายนอกเฮาเนาะ สู่สังคมภายนอกเฮา ถือว่าสำเร็จเนาะโอ้ย โอ้สมัยเลอเอ้ยอำไพเอ้ยอำไพเนาะโอ้ยสมัยเลอเอ้ยอำไพตะมองก็ซกจาก วิทยุกระจายเสียงครลกมูเนาะเพิ่นก็มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งสบายดีเด้อสมัยเลอเอิมเปยเอิม ถือว่าตอนกี้แฮมเบือนระดมเรื่องจุก่อนกนบริเลียนแล้ว3คน เลียนจากบริ ไรที่ว่า กึดถึงแล้วซั่นซะ ถือว่าตัดขาดจากโลกภายนอกเลยตอนกี้แฮมก็เบือนรับ ง่ายตะกี้แล้วเนาะก็ ย่างกันอันนั้นแหละ ถือว่าการเดินทางของเฮามื้อนี้ออกมาแต่4โมงพี่น้องเอ้ยยามบ่ฮอดเนาะ4โมงเด้บ่บ่นับออกมานะ พากันเอาไฟฉายตายมาดังนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วพบกันอยู่ทางช่อง YouTube BN สาวลาวเนาะ <laughs> น้องเต้าอย่าขี่รถเยอะเนาะไปอย่าขี่รถเยอะน่ะน้องเต้าได้ขี่แล้วเด้เนาะยังน้องเหี่ยวเนาะน้องห้อยบ่ได้ขี่เทื่อ เพิ่นอยากขี่รถใหญ่ว่าซั่นเพิ่นขึ้นฮอดแม่นกเพิ่นโอเคท่านผู้ชมแล้วพบกันเนาะ อยู่ทางช่อง YouTube BN สาวลาวเด้อกันเคลื่อนไหวนับแต่ เริ่มก้าวออกจากหมู่บ้านเขาเจ้าแหละเนาะ BN สาวลาวเป็นภาษาอังกฤษ BN ยาวาง SAOLAO เนาะ BN สาวลาว จังใดก็ติดตามเนาะ เสื้อไมเลอร์เอา มือ แฮมเมอร์ครอสเซิร์นแฮมสัมภาษณ์ รายการเอิมสมเสยเอิม มือแม่ โอ้มือแม่อ๋อแฮมทองยัดดบรีก็ แฮมทองยัดดบรีเปยจากแต่นเมอเนาะยาระเมอก็โทจรอยอเอา อย่างแฮมจีโทจรอ เปิยอ่ำถือว่าตอนนี้เนาะถือว่าทาง วิทยุกระจายเสียงแห่งชาติภาษากึมมุเนาะหรือว่าภาษากึมมุ เพิ่นได้ เชื้อเชิญให้บ่าวบุญนำได้ไปสัมภาษณ์เนาะแต่ก็เบิ่งจังหวะเบิ่งตัวจริงเนาะ เพราะว่าบ่าวบุญนำยังสินอนนำเขาเจ้าเป็นมือสองมืออยู่เนาะอยู่ทางนี้นะเด้อเป้ยเด้ออย่าระเมอแฮม หรือว่าก่อนจีติดต่อยจรเอิม ตอนกี้ก็จี ยุดแล้วเพราะว่าโอ้ยยืดแท้ว่า โดยลูกค่อยย่างเด้อ โอ้ยมื่นเอาเถอะว่าพี่น้องเอ้ย โดยมื่นโอ้ <laughs> ลูกสาวเต่าเพิ่นจะขี่รถใหญ่เพิ่นได้ขี่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมเจอกันทางช่อง YouTube BN สลาวเด้อ บ๊ายบายท่านผู้ชมขออนุญาตวางสายเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมย้อนหลังเนาะ สบายดี บ๊ายบายเด้อลูก อย่าลูกกระเบิ่งกองนะว่า อย่าลูกกระปิ้นเบิ่งกองอีพ่อเด้ อ้าวบ่เข้าใจภาษาว่า <laughs> น้องเต้านี่แม่นเอาเด้ <laughs> โอ้ลูกอย่าขึ้นลงมันตกนะลูกมันมึนนะ อ่ะอย่าลูกปิ้นน้ำหาอีพ่อเด้ออย่าพี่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 อย่าลูกเต้าโอ้ขนมอย่าขนมบ๊ายบาย ที่จะนี่นะ <laughs> เอาท่านผู้ชมเนาะ ค่อยไปค่อยมาพอมันทางมันยืดพี่น้องเอ้ย เอาบ๊ายบายเด้อ สบายดีท่านผู้ชมมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้อันนี้ซาลี่เพิ่นมายัง ซาลี่สิไปยังนี่ห้อมกุ๊บเลยพี่น้องเอ้ยซาลี่ น้องสิไปยัง
บ่ได้ไปยัง
น้องเลาะแจ๊ะเนอะ บ่มานตี้มื้อนี่น่ะ ได้แจ๊ะบ่
ก็อยากแกะนี่นะ
<laughs> ก็อยากแจ๊ะดีนะ โอ้เอาซาลี่เฮาลูกเอาแม่ลูกเอาแม่เอาแม่อีแม่เฮาน่ะเอาเลยเอาเลยลูกต้องเอาของพ่อแม่เฮาลูกต้องเอาไป เบิ่ง โอ้ไปตะกินแล้วเนาะ เบิ่งอย่าเบิ่ง เบิ่งไอ้ซิมคำนึงเดี๋ยวดู เบิ่งไอ้ซิมคำนึง เจ้าเนาะ บ่เต็มปานใดเนี่ยเห็นบอกคันบ่กินเขาก็บ่กินอ่ะเอาให้ลูกหากินอ่ะ ความผูกพันพี่น้องเอ้ยนี่แม่เพิ่นน่าจะนำลูกน้องตั้งใจนำมาไปหาบ่อายนึง ว่าสิไปหาห้อยเมียคนนึง โอ้แสบโอ้พี่น้องเอ้ยเขาจะได้กินพ่นละปลูกที่บ่าวผู้นำได้ น้ำผักเขาจะปลูกแล้วเด้อตอนนี้เด้อ บังเอิญแม่นอยู่กลางทางเลยเนาะเฮ้ยจะได้สิเมื่อติบัดนี้เมื่อเนาะ
เมื่อแล้ว
ลูกก็มาแล้วเนาะ
ลูกมา
โน่นเพิ่น
แย่ลูกแม่ก็บ่ได้เอามาลืม
คอยจุ้งแค้นเข้าไปเอา บ่อายุทางนี้ไอ้สิเบิ่งอันไอ้สิเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ นี่ลูกเบิ่งอันอีพ่ออยู่ข้างหน้าก่อน นี่ โอ้แซ่บบ่ โอ้เรียบร้อยโอ้โหมาหน่อยมาให้พ่อกัดคำนึงเนี่ย อ้อยเบิ่งมาเลยลูก <laughs> เซะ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 พอเด้อ ຫວານ ໂອ້ ບໍ່ທັນເປັນດີເທື່ອເດີ ຢ່າຟ້າວໜຶ້ງເທື່ອເດີ ຕື່ມປະມານ 2-3 ມື້ກ່ອນ ເມັດບໍ່ທັນເຕັມເທື່ອ. ອ້າວ ເພິ່ນໄລ່ຜູ້ລະຫ່ວງໄດ໋ນີ້ນະ ໃຫ້ອ້າຍຫ່ວງໜຶ່ງເນີ. ໂອ້ ຂອບໃຈ ເພິ່ນກໍໄລ່ມາພໍດີເລີຍ. ອີນູນກໍໄດ້ກິນແລ້ວ?
ກິນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ທ່ານຜູ້ຊົມ ສາລີທີ່ພວກເຮົາປູກໄດ້ກິນແລ້ວ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນເຕັມທີ່ກະ ເຂົາເຈົ້າມາກິນກ່ອນກະໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ດຽວບ່າວບຸນນຳຊິປອກໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ບ່າວບຸນນຳກະມືກະເປື້ອນ ໂອ້ຍ ລົມຟຸບລົມຟາບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມືກະເປື້ອນ.
ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າບໍ່ທັນເຕັມດີເທື່ອເນາະ ແຕ່ກະໂອເຄ. ໂອ້ຍ ມືເປື້ອນຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົ້ມ. ໄດ້ກິນໝົດທຸກຄົນແລ້ວເດ້ບັດນີ້. ໂອ້ ເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ ມາເມັດເລີ່ມໃຫຍ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າບໍ່ຕຶງດີເທື່ອເນາະ ຕື່ມປະມານ
ໂອ້ ລູກເປັນຍຸງ.
ໂອ້ ເນາະ ໄປ ຍ່າງໄປ ຮອດໄປ
ໄປນຳນ້ອງຫັ້ນ ໄປ.
ໂອ້ ໂທດລະ ໄປເລີຍ ພາລູກຍ່າງມາ ເບິ່ງ ປະຄອງເບິ່ງນ້ອງເຕົ້າເດີ. ຜູ້ໃດໂທມາຕອນນີ້ຢ່າຟ້າວໂທເດີ ໂດຍ ໂດຍ ໄປ ຍ່າງໄປ ໄປ ຍຸງກັດ ໄປ ໄປ ນ້ອງໆ ໄປ ໄປ ໄປຫາລູກໄປ. ໂອ້ຍ ຍຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເລີ
ແຊບຫຼາຍ ສາວລີເອີຍ ຂອບໃຈເດີນ້ອງເດີ. ໃຈຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ເພິ່ນເອົາສາລີມາຕ້ອນລູກ. ອ້າວ ອັນນີ້ບ່ອນຜູ້ໃດມາຢູ່ນີ້? ມາອີແພດຊິປຸກເຮືອນຕິ? ກາຍແຕ່ວ່າເນາະ. ສັນຍານກໍອາດຈະດີແດ່ບໍ່ດີແດ່ເນາະ. ຄ່ອຍເດີ ມອງລູກເດີ. ບໍ່ຕ້ອງຕີລູກເດີບັດນີ້ເດີ ຢ່າລູກຄຽດເດີ. ໄດ້ກິນສາລີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕື່ມອີກປະມານ 3 ມື້ເນາະ ຈະໄດ້ໄປຂາຍຢູ່ທາງຕະຫຼາດນ້ຳພຸນເນາະ. ສາລີຫວານເນາະ ບ່າວບຸນນຳຈະພາພີ່ນ້ອງເຜົ່າຕົງເຫຼືອງເອົາອອກໄປຂາຍ ເຂົາຜົນລະປູກຂອງເຂົາເຈົ້າກະໄດ້ກິນແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ. ຄ່ອຍເດີ ມື້ເດີລູກເດີ ມາເກັບມອງດູ. ພາກັນອອກມາແຕ່ 4 ໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິລະຫາເງິນຫາຄຳ ຜູ້ໃດວ່າໄດ້ປະໄດ້ນະ ບໍ່ແມ່ນປະໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ຽງກັບຊີວິດທີ່ສຸດເລີຍ. ຫຼິ້ນກັບຜີກັບສາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ຈິງໃຈ ບໍ່ບໍລິສຸດນີ້ ໄປບໍ່ລອດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບ່າວບຸນນຳບອກເລີຍ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ແມ່ນຄົນທຳມະດາເດ້ ເຂົາເຈົ້າມີສິ່ງທີ່ປົກປັກຮັກສາຂອງເຂົາເຈົ້າເດ້ເນາະ.
โอ้โห ท่านผู้ชม สลีบ่เป็นตากินแล้ว <laughs> เอาลีกินบ่ โอ้ เป็นหยัง
ส้ม
โอ้ แซ่บก็ <laughs> กินบ่ โอ้โห เว้านำ <laughs> เลอะเทอะขนาด ท่านผู้ชมจะให้เบิ่งเด้อ เฮ้ย พุ่น มือเปื้อนขนาดพี่น้อง นี่ เกือบ <laughs> ถือบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถือแล้วมันยีรนะ มันมื่นนะพี่น้องเอ้ย อ่ะ <laughs> จะได้ก็ โอ้ ลุยขนาดแล้วเนาะ ตายเป็นตายพี่น้องเอ้ย ชีวิตยังเป็นพ่อเนาะ ให้กำลังใจบ่าวบุญนำโดยการกดไลค์กดแชร์เด้อ นำหลังพี่น้องเผ่าตองเหลืองพี่น้อง เขาบ่ล้ม แต่เฮาล้มพี่น้องเอ้ย ยอมเลย โอ้ย กินสาลีกับบ่ทันหมดห่วงซ้ำ <laughs> โอ้โทษ ยุง ยุง สาลี สาลีหัวควันบ่าวบุญนำเมื่อกี้นี่ โอ้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอ๊ะ ไอ้คือมื่นแท้น้อง ส่งจนสิละแล้วนี่นะ
มื่นก็ปืดออกแม่
ปืดส่งออก
ส่งออกยังบ่มื่น
โอ้ สาวลีนี่จั่ว จอบเบิ่งดงเกล็ดกันแล้ว จอบเบิ่งละดงกันแล้วนี่นะ <laughs> สาวลีว่าคันส่งมื่นก็แกะออกแม่ เพิ่นว่า <laughs> เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อให้เขาเจ้าหลุดพ้น เพื่อเขาเจ้ามีอยู่มีกินคือกับพวกเฮาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ผู้ใดจะว่าหยังบ่สน บ่าวบุญนำจะขอดึงให้เขาเจ้าได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย ให้เขาเจ้ามีหอมีเฮือนอยู่ได้บ่อนเฮา แม่ <laughs> บ่าวบุญนำบ่ชนะบ่าวเด็กน้อยเนาะ ล้มฟาดเลยเมื่อกี้นะพี่น้องเอ้ย <laughs> กินสาลีก็บ่ทันหมดซ้ำ เอ้ย บ่ฮู้ว่าสัญญาณดีหรือบ่ดีเนาะตอนนี้เนาะ เบิ่งแล้วฝากไลค์ ฝากไลค์ฝากแชร์ได้เด้อ บ่าวบุญนำเนี่ยบ่เป็นตาเอาละเครื่องนี่นะ <laughs> บ่จักกี่เท่าใดรอบที่ว่าล้มเนาะ ดีแต่แข้งบ่หักขาบ่หันพี่น้องเอ้ย ส่วนเขาเจ้าก็จังซี่แหละ ม้อยไปยวดยวดยวดให้เฮานี่ไปนำเขาก็ไปซะนี่พี่น้อง ฮักคือว่ามื่นเอาแท้ว่า แม่น้องเต่าเห็นบ่ เบิ่งคลิปที่บ่าวบุญนำได้เอาลงทางช่องยูทูบแฮงปุกพี่น้องเอ้ย เปาะขึ้นผาอยู่ทางนั้นน่ะ ก่อนสิออกมาจากบ้านห้วยเมียงน่ะเนาะ เบิ่งทางช่องยูทูบ BN สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้นำลังเผ่าตองเหลืองโดยเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อ นำลังชนเผ่าตองเหลืองเนาะ คืออันนี้เป็นแม่ของเขาเนาะ อันนั้นก็คือลูกสาวกกคือน้องเหี่ยว น้องหอย ลูกชายกลางก็ต่อมาก็ลูกสาวยง ลูกชายยง ต่อมาคนหล้าก็คือน้องเต้าเนาะ ปักบังเกงพี่น้องเอ้ยเนาะ สวัสดีบ่าวบุญนำ สบายดีเด้อ ตอนนี้บ่าวบุญนำจะขออนุญาตค่อยย่างค่อยคลานค่อยอ่านไปนำเนาะ เยอะ <laughs> ไป ทักทายสบายดีกันได้เนาะถามได้เด้อท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งแล้วอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เด้อ อันนี้ก็ฮอดลุ่มนี่ก็ชีวิตละติบ่อนอันสั้นนี่นะแม่นบ่วิทย์ละบ่โอ้ยังใกล้เติมเนาะอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ โอ้ย เป็นตะงึกตะงักพี่น้องเอ้ย สำเร็จพ้นเด้อสำเร็จพ้น ดึงเอาน้องเต้าน้องห้อย น้องยกออกมาจากป่าลึกได้แล้วพี่น้องเอ้ย อีตนน้องบุญนำลมเนาะโดยเขาขอบใจเด้อเอ้ยประนอม โดยขอบใจเด้อเอ้ยประนอมจันทวงศ์เนาะ เพิ่นเป็น FC พันธุ์แท้ของบาบูนำเด้เอื้อยประนอมนะเนาะ ลงไปเวียงสุดแล้วก็บ่ได้ไปเอา บ่ได้ไปลิ้นน้ำเพิ่นซ้ำเพิ่นก็มีโอ้หลายๆอย่าง โอ้ แต่ว่าบาบูนำก็บ่ฮู้ทางเด้เนาะ แล้วก็เอารถออกมาก็หามือหายามได้ก็เพิ่นพากันเคี้ยวเปิดออกมาเลย สาวติ๊กมาบ่ สาวติ๊กแค่มาเนาะนำลังเด้อ มาแล้ว สบายดีไอ้น้ำโดยสบายดีเด้อ สาวติ๊กแค่มาเด้อสาวติ๊กสบุญรอดแต่ว่าบาบุญนำบ่ให้มาเทื่อพอมัน พอนี่แหละมันมื่นพี่น้องเอ้ยเจียลูกมาเนาะยานมันสีลมฟุดลมฟาดหัวฟาดขี้หินเนี่ยโอ้ตายเลย เป็นบาปเป็นกรรมซ้ำแหละ บาบุญนำก็บอกว่าห้ามัน <laughs> โอ้น้องดีนี่นะยืนอัดไอ้น่ะ โอ้ท่านผู้ชม <laughs> โอ้เนาะ โอ้บ่ไหวบ่ไหวเครื่องบ่เป็นตาเอาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีบุญนามลูกบุญนามคนดีของสังคมต้องการขอบใจเด้อสาวลีคนงาม บ่าวบุญนาม และบ่าวบุญนำโดยสบายดีขอบใจเด้อระวังลมเด้อโดยระวังบ่ทันและลมตลอดแล้ว โอ้โถบ่นี้อันตรายได้ไม่เฮียได้ไม่เฮียแลมพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญนำรู้สึกว่าเจ็บ ตีนมาบ่ได้บ่นึงละ ไปยังเด้อายไปนำเอาพี่น้องเผ่าตองเรื่องออกมาจากป่าน้องเอ้ย เนาะตอนนี้ก็ยังอยู่สั้นภูโตงเด้อตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่มอแล้วแหละสิฮอดตีนภูนะพี่น้องเอ้ยหาก็ลงจากสั้นหนึง ไกล ไปเสาลีคนงาม โอ้หอมกรุบกรุบเบิ่งซักเครื่องนี่ใส่อันน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยพี่น้องเอ้ย ไป ฮอดแล้วฮอดบ้านเก่าเนาะนี่เนาะ
มันเก่า
บ้านแต่เฮิงมันบ่
ปีที่แล้วใกล้
แต่แล้วปีกาย เฮ้ย นี่ โอ้โห ดู สู้ๆ น้องบ่แม่นแอวทักหมดละเด้อละติ โอ้ สู้ๆ เด้อน้องบ่แม่นแอวหักหมดละติ <laughs> โดยยังแข็งแรงอยู่เด้อเอื้อยแต่ว่าเครื่องบ่เป็นตาเอาแล้วเปื้อนหมดบ่ทางหน้าทางหลังบ่ทางข้าง <laughs> อู้อันนี้ผู้ใดเอายังไว้นี่น่ะ นี่อันนี้แม่นหยัง อู้อันนี้มันเฮือนผู้ใดนี่ตัวนี้น่ะ
ฮื้นแม่อันฮื้นตูบแม่
เอออันนี้ก็แม่นที่เก่าเพิ่นเนาะ เออมานี่เล่นไว้แท้ว่ะบ่ยันลมเนอะ
เจ้าไปอัน
ผมว่าน่าจะเอาเด็กๆเข้าไปเข้าโรงเรียนให้หมดไหมครับให้เขาได้มีการศึกษาชีวิตเขาจะดีขึ้นแนะนำ FC จากฝั่งไทยโดยขอขอบใจเด้อ FC ทางฝั่งไทยที่แนะนำเนาะ ก็เป้าหมายที่สำคัญหลักๆของบ่าวบุญนำก็ประมาณนั้นแหละ ก็น่าจะ ไปแบบนั้นแหละแต่ว่าค่อยเป็นไปตามทาง ตอนนี้จอบออกก็จะออกมาเนาะ จอบออกมาแล้วก็ หักษาเขาเจ้า เอากันอยู่การกิน เอา โอ้มักลีได้นี่นะ โดยลูก โดยฮอดแล้วเนอะ เป้าหมายก็คือว่าจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ สู้ๆเด้อไอ้น้ำเด้อขอบใจเด้อฝนตกไล่บ่อายฝนตกหมดคืนเลย ฝนตกลึกหมดคืนเลยพี่น้องเอ้ยมื่น วิทย์ละบัดนี้นะ บอนสูงบอนสั้นนะบ่ล้มละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ล้มก็สิมีแต่บอนสิแปะเฮือนเบานู่นแหละนี่อันนี้เป็นเฮือนเก่าเขาเนาะเฮือนแม่เฒ่าแพทย์เนาะแม่นบ่ นี่ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่เฒ่าแพทย์เพิ่นมาอยู่ตอนที่บ่าวบุญนำไปอัดเพลง มาถ่ายละครเพลงเลือกเกิดบ่ได้เนาะนี่ จังซี่ละนี่ดั้งเดิมอันนี้ดั้งเดิมนะพี่น้องเด้อ เก่าแล้วเนาะแต่ว่าดังเป็นเฮือนดั้งเดิมแท้ๆแหละ คำอันเดียวเด้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าสร้างปลุกเด้ ในคำเดียวแล้วก็กลายสมัยแล้วก็มัน ปลูกเฮือนอยู่นอนคดจ้องงองอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ของกินหมดต้องแห้งแล้วก็ ต้องเรื่องแล้วก็มันย้ายบ่อนพี่น้องเอ้ยจังซี่แหละ เนาะ สบายดีน้องยงน่ารักสบายดีเด้อเนาะ พอเถอะ บุไปจังซี่ละพี่น้องเอ้ย เพื่อคมอยู่หูอยากเห็น ฮอดแล้วเนอะ ฮอดอยู่ลุ่มมันบ่มีสัญญาณแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เนาะฮอดอยู่ลุ่มมันบ่มีสัญญาณก็ นู่นอันนี้ก็เป็นอันนี้เฮือนแม่เฒ่าไม้เนอะ เฮือนใหม่ๆเนาะตอน อันได้ลูก โดย อันนี้ก็เป็นต้นตำรับคือกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ เฮ้ย เฮือนพี่น้องเผ่าตองเหลืองต้นตำรับ บ่คุณ นี่แหละต้นตำรับแท้ๆแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ สังเกตได้มีแต่ไม้ค้ำอันเดียวพี่น้องเอ้ย นี่เขาเจ้าจะใส่แต่อันเดียวค้ำเนาะ พูดก็ใกล้ไม้ซื่อๆ เฮ็ดเป็นเฮือนอยู่ได้ โอ้ ไปเนาะ เอาขนมอยู่หั่นเด้อ อ้ายลืมขนมอยู่เฮือนนั่นก็ นี่ อ้ายก็เลยนอนหั่นเมื่อคืนนี่นะ
เจ้านอนนั่น
เออ
เอ้า เจ้าไปมันช่วย เจ้าไปวินี่น่ะ
เออ ไปเมื่อวานนี้ เลย ไปบ้านกันเนาะ ไปเบิ่งบ่อนบ่าวบุญนำ บ่าวบุญนำได้นอนเนาะ เมื่อคืนเมื่อวานนี่เนาะ คืออยู่นี่แหละบ่าวบุญนำได้นอน ขึ้นมานอนนะ ไกลนี้ลงไปลุ่มบ่มีสัญญาณเด้พี่น้องเอ้ย อยู่พี้พอมันเป็นจุดสูงหลายเนาะ มันจึงมีสัญญาณ นี่ อันนี้เฮือนพ่อตู้จันทร์ที่เก่าๆ แต่เฮิงแม่นบ่ นี่บ่อนอ้ายนอนมื้อนั้นน่ะ
เจ้านอนนี่
เออ เห็นบ่ นี่บ่อนบ่าวบุญนำนอนมื้อนั้นเนาะ จังซี่แหละ ได้มาต้องได้มานอนพักค้างคืนนี้นะพ่อ นี่ขนมน่ะ บ่เอาเนี่ย บ่โปดเถอะติ เมื่อยหลายบ่เอาไปเลยขนมนะพี่น้องเอ้ย
บ่เอาละ
บ่เอาละเนอะ
เนาะ
เอาบ่ลูก บ่เอาละ ซื้อใหม่เอาเนาะ มันคานจับ ไป พาลูกย่างไป เอาลูกเต้าบัดนี้ใส่เกิบบ่ ใส่เกิบบ่
มื่นว่า
ฮะ ใส่
มื่นไป
บ่ใส่กันบ่
บ่ใส่
ไป บ่ใส่ก็บ่ใส่ ให้ก็บ่ใส่ ไป พาลูกไปก่อน
ไป
นี่เป็นบ้านเก่าบ้านแก่เขาเจ้าเนาะ ต้นตำรับพี่น้องเอ้ย ถามว่าไกลจะฮอดบ่ บ่มีทางไกลจะฮอดเนาะ ถือว่าจากตัวนี้ลงไปพักลุ่มเนี่ยบ่มีสัญญาณแล้วเด้อท่านผู้ชมเนาะ บ่าวบุญนำจะขอบรรยายหน่อยหนึงเนาะ เดี๋ยวนี้เป็นบ้านฮ้างแล้วหวา โดยแม่นแล้ว สู้ๆ บ่าวบุญนำ ขอบใจเด้อ กำลังรับชมเด้ออ้าย ขอบใจเด้อ สบายดีเด้อแม่เสี่ยว แม่เสี่ยวมอกเนาะ เพิ่นก็เข้ามาเบิ่ง อันนี้เป็นบ้านฮ้างแล้วเด้อ นี่ บ่มีวีซ่าบ่นอนได้เด้อพี่น้อง บ้านฮ้าง นี่เป็นบ้านฮ้างของเผ่าตองเหลืองอีกพี่น้องเอ้ย นี่ วีซ่าบ่แก่นอนบ่ได้เด้อ ตายโลดพี่น้องเอ้ย ขนาดบ้านฮ้างคนเฮาก็ยังท้อแฮงแล้วเนาะ อันนี้เป็นบ้านฮ้างของเผ่าตองเหลืองแห่งปกติเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่าวบุญนำก็จะขอจบไลฟ์กันส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลงไปลุ่มมันบ่มีสัญญาณแล้ว ฝากติดตามทางช่อง YouTube BN สาวลาวเนาะ การเคลื่อนไหวนับแต่บ้านห้วยเมียงมาแหละ ผู้ใดอยากเห็นว่าบ้านต้นตำรับที่ว่าอยู่บ่อนผีบ่ท่องคนบ่เที่ยวหั้นนะ เป็นจังใด อย่าลืมเข้าไปติดตามเบิ่งทางช่อง YouTube BN สาวลาว บ่าวบุญนำจะตัดลงเป็นแต่ละระยะเนาะ เอา คลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะขอกล่าวคำว่า สบายดี อ๋อเพิ่นว่าสู้ๆเด้อไอ้น้ำโดยขอบใจกำลังติดตามเด้อบาวบุญนำเนาะขอบใจเนาะมาตอนนี้บาวบุญนำก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปและไลฟ์สดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บาวบุญนำขอจะขอกล่าวคำว่า สบายดี ติ๊กมาบ่เนาะโอ้ยเนาะ <laughs> FC ก็ ยังถามอยู่โดยติ๊กมาเด้อท่านผู้ชมขอบใจเนาะที่เป็นห่วงน้องติ๊กและบุญรอดแต่ว่าบาวบุญนำก็ให้ จังได๋ก็ให้ทางแห้งก็เนาะพอตอนนี้ฝนยังตกหามาบ่ได้เนาะ เข้าใจสำหรับที่ว่าเพิ่นเป็นห่วง เนาะ โอเคเนาะ ถือว่าหลักๆก็ฝากเข้าไปติดตามทางช่อง YouTube BN สลาวเด้อตอนนี้บาวบุญนำก็จะขอจบไลฟ์สดกันส่ำนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปและไลฟ์สดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสบายดี